ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับผม ก็เมื่อคืนมีฝนตกมาบ้างเล็กน้อยนะครับผม ตัวนี้ก็ราคาเดิมนะครับผม ต้นใหญ่นะ ดูภาพไกล ติโต๊ะ <laughs> เจ็ดร้อยวันเริ่มส่งนะตอนนี้ไม้ฮอลแลนด์นะครับผมเดี๋ยวให้ดอกได้ได้ได้ดกได้สวยนะ เป็นไม้ที่ให้ดอกได้สวยได้ได้ดกดี แล้วก็ เป็นไม้เลี้ยงง่ายๆนะไม้สไตล์นี้เจ็ดร้อยไม่แพงนะรวมส่ง เดี๋ยวมาดูไม้ชุดไม้สีกัน อันนี้จะเป็นไม้ดอกใหญ่นะ ดอกใหญ่ๆเลยนะตัวนี้ดอกใหญ่จะมีสีเหลืองแบบนี้แล้วก็มีสีชมพูปะปลายมาด้วย ไม้ดอกใหญ่ๆอย่างนี้ กิ่งนี้จะออกเยเมียนด้วย แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะหมดกระหมึกที่ออกดอกเยอะๆแหละ ตอนนี้ดอกร่วงหมด ตัวนี้ด้วย เดี๋ยวตัวนี้จะเล็กกว่าเพื่อนหน่อยนะ แล้วตัวนี้จะเป็นสายโกลเด้นนะ สายโกลเด้น ทำไมโทรศัพท์ไม่อยาก ร่วมมือในการทำงาน อันนี้จะเป็น มายานะ ต่อมาก็จะเป็นโกลเด้นชิคาด้า นี่แหละ ในจอภาพนะครับผม ห้าต้นไปห้าร้อยเลยนะห้าร้อยลงส่งนะครับผมถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับผม ได้ห้าดอกห้าสไตล์ห้าสี เอาไปเลี้ยง ไม่นานเป็นไม้ใหญ่ๆจะโตอ้วนๆใหญ่ๆแล้วก็จะมีไม้ที่มีคุณภาพ ก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผมตอนนี้เจ็ดร้อย ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเย็นนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ